มึงให้สองอันพุ้น ตัวนี้บ่อยากได้ก็ยังได้อยู่แหม
เออ
ก็ใครก็ซื้ออันเดียวอยู่ไดล่ะ 100 นี่เนี่ย
เออ ได้สองอัน ได้สองอัน 100
ธรรมดานี่ โว้ย อันเดียวนี่มันเขาก็บ่ขายได้ 100 เนี่ย
ข่อยไปก่อนเด้อแม่ใหญ่เด้อ
เออ มึงละดีเนาะมื้อนี้เนาะ อุ้ย อันเว้าแล้วก็ได้แหม ไก่มันกำลังสิบออยู่หั่นแหม มันสิบอออกมาล่ะ บ่ทันเอาลงดอก อัน สิไปยืมซุ่มไผล่ะ เขาสิให้ยืมเนาะ เขาก็ซื้อเอามาพอแฮงล่ะ เฮ็ดจั่งใดหนอ เฮ็ดจั่งใดหนอ กูสิมีซุ่มหนอ จะมาขังไก่น้อยนี่แหม กูอันบอ มันบอบังหัน ถ้าบ่ขังไว้จั่งซี้ มันก็ไปทั่ว อันพาลูกมันไปเรื่อยๆ มันก็สิบ่ใหญ่แหม
จ่มหยังแม่ใหญ่
หือ
ให้จ่มหยัง
โอ้ย กูว่ากูอยากได้ซุ่มตัวล่ะ
อยากได้ซุ่ม
เออ
โอ้ พอดีเลย
ไก่กูกำลังบอนั่นแหม
มื้อนี้ข่อยอัน เอาซุ่มมาขายให้เจ้า
อุ้ย ก็ดีอยู่ตัวล่ะเนาะ
ซุ่มมาขายให้เจ้า
กูอยากได้พอดีเลย
กับเก้าอี้ฮ้างอันหนึ่ง
เอามาขายหยังเก้าอี้ฮ้างน่ะ
ให้เจ้าตัดไม้ใส่ก็พอได้นั่งเล่นพิงไฟยามเช้า
โอ้ นี่บ่ โอ้
สองอันนี่ข่อยเอา 100 เด้อแม่ใหญ่
บ่ เฮ้ย กูก็สิเอาอยู่แล้วนี่ กูอยากได้ตัวนี้นี่
เพราะว่าเหล้าข่อยเบิดแล้ว
เฮ้ย กูอยากได้ซุ่มพอดีเลย
อยากได้ซุ่ม
กูสิป้งไก่ เอา กูบ่ว่าดอกเด้อ คันแนวนี่ กูบ่ว่า กูดีพร้อม
เจ้าบ่ต่อเลยบัดนี้
เอาสิต่อเฮ็ดหยังล่ะมึงน่ะ มึงให้สองอันพุ้น ตัวนี้บ่อยากได้ก็ยังได้อยู่แหม
เออ
ก็ใครก็ซื้ออันเดียวอยู่ไดล่ะ 100 นี่เนี่ย
เออ ได้สองอัน ได้สองอัน 100
ธรรมดานี่ โว้ย อันเดียวนี่มันเขาก็บ่ขายได้ 100 เนี่ย
ข่อยไปก่อนเด้อแม่ใหญ่เด้อ
เออ มึงละดีเนาะมื้อนี้เนาะอุ้ย
เออ
เข้าท่าแฮงว่ะ
ไปไวมาทาง แม่
หยังอ่ะ
จะเห็นผัวข่อยมาทางนี้บ่
เห็นตัวละนาง
เอ้า คือซุ่มข่อย
เอา มันเอามาขายให้กูพอดี กูอยากได้ซุ่มแม่นางนี่ มันขายอัน 100 นี่
เอามาขาย
เออ
เจ้าจังไหนจะฮู้ซื้อนำมันแม่ มันลักของข่อยมาได้นี่
โอ้ย ก็บ่ฮู้แล้ว ห่วยอีนี่ มึงสิมาว่าลักจังใด ก็มันเอามาพอดี กูอยากได้แหม
โอ้ย จะมันเป็นตาซัง เบิ่งมันขอเงินข่อยไปซื้อเหล้า ข่อยบ่ให้มัน มันลักซุ่มกับลักเก้าอี้ข่อยมานี่ เห็นบ่นี่ ข่อยว่าจะมาวางไว้ตั้งเฮ็ดอันแนวสั่นผักข่อย
โอ้
เบิ่งแหน่ มันมาขายให้เจ้าจักบาทอะนี่
100 นาง ตั้งแต่ตัวนี้กูก็ว่ามันพอซื้อแล้ว มันยังแถมมันอันนี้ให้กูนำแหม
มันเป็นตาซัง จะมาขาย 100 แต่ซุ่มข่อยซื้อมากะ 220 ไปให้มาขาย 100
กูเอา 100 นั่นติ มันแถมตัวนั้น
เจ้าจังได๋จังฮู้ซื้อนำมัน จะบ่ให้ให้มัน
เฮ้ย กูสิให้หยังอยู่นี่ กูก็สิเอามาขังไก่น้อย กูเอียนนี่
โอ้ย เจ้าเนาะ จะแม่นเจ้ามักของถูกเนาะ แม่ใหญ่งก เอามาของข่อย
โอ้
อันนั้นแล้วแต่เจ้าสิไปเคลียร์กันเองเด้อ ของข่อยตัวนี้ มันเข้าอิหยัง 100
ผัดว่าไปอีกแล้วเนาะกูนี่ มันก็จ่างเป็นแต่เนาะบาดนี้เนาะ กูก็ว่าสิเอาไปขังไก่น้อยกูอยู่อีแห้งเอ้ย